สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์การทำเตาดินเผาเตาเผาถ่านแบบดินเหนียวนะครับ จาก หมู่บ้าน ชุมพรพัฒนาครับ เชิญสัมภาษณ์กับคุณยายครับ ยายครับวิธีทำเตาทำยังไงครับ
วิธีทำเตา เห็นตาเขาทำ ขุดเป็น คล้ายๆกับ กว้างๆเป็นหลุมอ่ะกว้างๆประมาณหัวเข่า แล้วก็เอาไม้ที่เราตัดเป็นท่อนจะเอาสูงหรือจะเอาต่ำหรือจะเอาใหญ่ เราก็ เอาไม้ใส่ให้มันเต็มเต็มเสร็จปุ๊บ เราก็ทำเป็นหลุมอย่างนี้เลยแล้วก็ขูดดินมาใส่ถ้ามีแกบก็เอาแกบใส่ถ้าไม่มีแกบก็เอาฟางมาเหยียบใส่ดิน
ครับ
ดินให้เป็นดินเหนียว แล้วก็เอาใส่กับเตาถ่านปั้นตามไม้ขึ้นไปที่เราวางน่ะ
ครับผม จะทำเล็กใหญ่ก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ แต่ทำเปลวมันด้วยนี่แล้วก็ อันนี้ตาเขาปิดเปลวมันแล้วเนี่ย
ครับ
เขาทำเราถ้าก่อนเราจะนี่ต้นกล้วยหรือไม้อะไรก็ได้ แย่ลงไปตอนเราจะปั้นดินขึ้นนะ
ครับขอถามหน่อยได้ไหมครับว่า เผากี่วันครับถึงจะได้ถ่าน
แล้วแต่ไม้สดหรือไม้แห้ง แล้วแต่ไม้อันนี้ตา2 คืนปิดแล้ว มันเตาเล็ก
คือตรงนี้ต้องจุดไฟใส่ใช่ไหมครับ
จุดไฟทั้งนู่น นู่นด้านนู่น จุดไฟ
จุดอ๋อจุดไฟทางโพรงนี่ใช่ไหมครับ
ครับ นั่นแหละ
แล้วก็เอาดินอุดอุดรูหรือต้องเปิดเอาไว้ครับตรงที่อุดเอาไว้ตอนแรก
อันนี้ปาก จะเข้าอันนั้นก่อไฟ ก่อไฟ ก่อไฟ เข้าไป อันนี้ปากเวลามันดับแล้วมันเย็นแล้ว
อ๋อนี่เป็นรูระบายควัน
นู่นดูระบายควน
อ๋อรูระบายควันอยู่นั่น
อยู่นั่น ตาเขาปิดแล้ว แล้วไหม้เสร็จ เขาก็ น้ำนี่แหละ เหยียบที่ดิน แล้วก็ลูบ ลูบขึ้นลูบขึ้นไม่ใช่เราเอาน้ำมาเท
ครับผม
ไม่ได้เดี๋ยวดินมันพัง
ครับ
เอามีผ้าเราก็ผ้าจุ่มแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ด กดเตา ถ่าน จะเย็น
ครับผม
นั่นแหละเห็นตาก็ทำแต่ยายไม่เคยทำ
เท่านี้ใช่ไหมครับยาย
จ้าแต่เวลาหนูทำน่ะถ้าหนูจะไปทำเนี่ยมีไม้มีอะไรต้นกล้วยหรืออะไรก็ได้จะเอารูใหญ่หรือรูเล็กแย่ก่อนเราจะปั้นเตานะ เราเอาดินวาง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  เราจะยัดรู อันนี้รูนึงอันนี้รูนึงนั่นรูนึง อันนี้จอมมันจอม ตอนจอมนี่ ควันจะออกตรงนี้
อ๋อครับผม
ถ้ามันดับเสร็จ
เอาดินอุด
เอาดินอุดอุดแบบเดียวกันนี่แหละ
ครับผม
ดินอุดแบบเดียวกันนี่แหละ นั่นแหละเราอาบน้ำให้มันอันนี้ตาดับแล้ว
ครับผม
ดับแล้วแต่มันยังร้อน ตอนเย็นถึงจะอาบน้ำให้มันแต่น้ำเนี่ยต้องเป็นขี้ตม
ครับ ครับผม
เอาผ้าจุ่มแล้วก็เช็ด
ครับครับ
ให้มันเย็น
ครับ
มีแค่นี้เลย
ครับผม
จ้า
ครับขอบคุณมากครับ
จ้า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 
ต่อไปนะครับผมเราจะพูดถึง อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำเตาเผากันนะผมอยากได้นะครับ จอบครับผมอย่างที่สอง ฟางครับอย่างที่สามนะครับ ดินเหนียวครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเป็นน้ำครับผม ในขั้นตอนแรกเราจะการขุดหลุมก่อนนะครับผม
ก็ขุดเลยดิ อีกนิดอีกนิดอีกนิด
เราใช้ความลึกของหลุมประมาณนี้นะผมเอาล่ะไปขั้นตอนต่อไปกันได้ครับผม
ครับขั้นตอนต่อไปครับเอาฟืนมาเรียงกันเป็นกระโจมนะครับ เอายินให้แม่หยังดูที่แม่
หัวมึงเลย
ใคร ครับ เราเอาฟืนมาเรียงกันเรียบร้อยแล้วขั้น ตอนต่อไปคือเอาฟางมาโบะนะครับเป็นโครง ครับขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการทำดินเหนียวนะครับเราใช้ฟางน้ำแล้วก็ดินผสมกันนะครับ เชิญดูได้ครับ
สมรส พีทยัง
นะครับลุยครับ
ทั่ว โอเคทั่วสุดๆโอ้โห
ยัง
มึงเทลงเลย
เฮ้ยมันต้องถอยทั่ว
เอามึงไปเอามาน้ำมาอีก
แบงค์มาน้ำเร็ว เหมือนลิงเลย
สรุปเนาะเอางี้เลยเหรออย่างนี้แหละ
พอเถอะ
ฟางพอไหม
เดี๋ยวค่อยๆคน
เหนื่อยละ มึงเอาฟางไอ้นี่หนาเกินมึงต้อง
วนยากอะวะ
ออกเด้อมันเปื้อนแน่แหละกูว่า
เอ้ย
เอาเพิ่มป่ะ อุ้ย
อุ้ย
แตกเลย
ป๊อกเลย
โอ้ย โอ้ย
เสียงเข้ากล้องเลย
ขากัน
โอ้ย น้ำจะแตก
กูไม่ตัดนะ
ก็ยังจะโดน
ตรงกลางแตกเอ้ยตรงกลางไม่แตก
ไม่อยากตัดตอนนี้ออกเลย ชอบตอนนี้
มึงจะใส่เข้าไปทำ
เอาใหม่ดิคู่
เฮ้ย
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 ทีมสับ
แหม แหม อยากให้ลูกมาดิ
ครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเอาดินอะไรสักอย่างที่เราผสมแล้วเนี่ยไปโปะกับ
ดินเหนียวดินเหนียว
โพรงที่เราทำไว้นะครับ
เดี๋ยวกูเอาคนเต็มหน้าแล้วค่อยไปล้าง <laughs>
นี่คือดินเหนียวนะครับ
โอ้แม่ง เดี๋ยวกูเอาคนเต็มหน้า
เอาแค่ไหน
แต่มึงสนใจจะ
ช่วยมันหน่อย
ทำเตาทำอะไรเครื่องแรงดันน้ำเฮียทำกูนักมากโครงการวิทยาศาสตร์
ไม่บอกไว้
ปากกูกันละพุทธิชัยศรีโยธา
เอาดินตรงนี้หายไป
ไม่รู้จักหรอกอ๋อกูทุบเอง
เกือบเสร็จแล้วเหลือ
ไม่คือฉันนี่ไม่ใช่พี่
เหลือรอให้มันแห้งนะครับ
โอ้โหไม่เสร็จเลย
ครับ ตอนนี้ก็เตาเผาดินเหนียวก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปคือ จุดไฟ นะครับเชิญครับ
เลยเหรอ ตัดริบบิ้น
ตัดแตก
สักพักระเบิด
เฮ้ยตัดเมื่อกี้ออกด้วยนะเว้ย
แต่แย่ไปแล้ว
มันไม่ติดอ่ะ
เฮ้ยติดพอเหมือนไฟติดแล้วเอาเข้าไปเลย
เออ
แค่นั้นแหละ
โอเคครับ ผ่านมาประมาณ 4 วันแล้วนะครับ จาก วันที่เราจุดเตาวันแรก เรามาดูผลลัพธ์กันครับ เอามา ดูเหมือนว่าจะมีฐานที่ยังไหม้ไม่หมด และ ไม้ส่วนใหญ่ไหม้ไม่ค่อยหมดเนื่องจากว่า เตา และ เตาจะยังไม่แห้งสนิท และดูเหมือนว่าจะมีฝนตก ช่วงวันที่เผาด้วยนะครับ ก็เลยได้แค่ออกมานิดเดียว พอ จบการนำเสนอวิธีสร้างเตาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย